สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาเลาะเบิ่งอ้อยครับ นี่ครับ อ้อยผมครับ อ้อยที่เพิ่นว่าปลูกนั่นแหละครับ แต่ว่าช่วงนี้มันมีวิกฤตอ้อยขาวเนาะ มาเบิ่งครับ เห็นบ่ อ้อยผมบ่มีเลยครับ บ่มีต้นขาวเลยครับ เห็นบ่ แจ่มเลยครับ นี่แหละครับ อ้อยของผมนะครับเนาะ วิกฤตของปีนี้ก็คืออ้อยขาวครับ อ้อยขาว อ้อยขาว แต่แปลงผมนี่บ่เห็นมีครับเนาะ บ่มี มีแหน่ครับ นี่บ่หลาย ก็ถือว่าวิกฤตอยู่ ถือว่าได้การอยู่เนาะ ปลูกเฮ็ดพันธุ์นะครับนี่ เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ ปลูกไว้ทำพันธุ์เนาะครับเนาะ ไว้ทำพันธุ์ทำหยัง ก็เพิ่ง หญ้าก็บ่มีครับนี่ บ่มีหญ้าปานใด ก็ขาวก็บ่หลายครับ บ่มีขาว บ่มีขาว หม่องนี้ก็ประมาณสิไร่หนึ่งนั่นล่ะ อ้อยหม่องนี้ จากมอไซค์มาเนี่ยครับเนาะ นี่ครับ จากมอไซค์มานี่ นี่ จากมอไซค์มานี่นะครับ นี่ จากมอไซค์มานี่ ต้นขาวก็บ่หลายครับ บ่หลาย บ่หลาย ถือว่าได้การอยู่ ถือว่าได้การได้ผล ได้ผลอยู่ นี่ จะไปเฮ็ดพันธุ์ครับ อีกแปลงหนึ่งของผม 7 ไร่ 8 ไร่ก็บ่มีต้นขาวปานใด บ่มีต้นขาวปานใดเนาะ ของผมอีกแปลงหนึ่ง นี่ครับ ก็บ่มีต้นขาวปานใดครับเนาะ ขาวก็บ่หลาย ขาวก็สี่ ห้า หก เจ็ดกว่า วิกฤตของชาวไร่อ้อยตอนนี้ก็คืออ้อยขาวครับ อ้อยขาว ผู้ลางคนก็ได้ตัดถิ่มเนาะ ได้ไถถิ่ม ได้ไถถิ่มนะครับ ผู้ลางคนก็ไถถิ่ม ไถถิ่มเลย ไถถิ่ม เพิ่นว่ามันมีอิหยังไปจ่อกินใจมันซะได้บุ เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นเว้ากัน ผมว่าเป็นพันธุ์ เป็นจาก เกิดจากอิหยังเนาะ เพิ่นเว้าว่ามันเกิดจากไอ้นี่ครับ เห็นบ่ สวยงามครับ สวยงาม สวยงาม กำลังสูงครับ กำลังสูง กำลังสัตว์เนาะ ถืกฝน ฝนใส่ปุ๋ยทีเดียวครับนี่ ใส่ปุ๋ยรองพื้นก็มาปั่นอีกรอบหนึ่ง ถือว่าได้การอยู่ งามของเพิ่นอยู่ดอก นี่ครับ เป็นอ้อยพันธุ์อีหยังผมก็จำบ่ได้ ตอนมาปลูกใหม่ๆก็ ผมว่ามันสิบ่ขึ้นเนาะ มาใส่ปุ๋ยแล้วก็มาเฟียไว้ บัดนี้พอแต่ฝนมากอะขึ้นอยู่ครับ ฝนมาขึ้นต้นขึ้นหยังอยู่ นี่ ก็ถือว่าได้การอยู่ ได้การอยู่ ได้การอยู่นะ สูงท่วมหัวแล้ว ต้นครับ เห็นบ่ ก็สูงท่วมหัวแล้ว ก็ถือว่าได้การงามอยู่ งามดีอยู่ ต้นขาวก็บ่หลายเนาะ ต้นขาวบ่มี บ่มีต้นขาวปานใด ต้นขาวบ่ได้ อีกแปลงหนึ่งนี่ 7 ไร่นี่ โอ้ ปลูกแล้วนี่บ่มีต้นขาวเลยครับ ไปเบิ่งแล้ว โอ้ย ยังงามเลย แต่มันอยู่ไกล แปลงที่ผมถ่ายให้เบิ่งตอนผมมันเฮ็ดนั่น แล้วผมก็เอาหญ้าเนาะ ผมก็เอาหญ้าเอาหยังนั่นล่ะ ผมถ่ายเบิ่งแล้วตอนผมเอาหญ้า เอาหญ้าเบิ่งครับ มันภาพมุมสูง เบิ่งครับ เห็นบ่ เห็นบ่ครับ พุ่นน่ะ สูงๆ ไกลๆ พุ่นน่ะ มึงดู ทางนี้นี่ ผมบ่ได้ไปเบิ่งทางหลังเนาะ ทางหลังขนาด นี่ข้างบนนี่ครับ นี่ พุ่นข้างล่างอยู่พุ่น เลาะเฮือนเขาเจ้าเนาะ เลาะเฮือนเขาเจ้าพุ่นครับ ทางพุ่น ก็ถือว่าได้การอยู่ครับ ได้การ ได้การอยู่นี่ เห็นบ่ งามอยู่ สวย สวยงามตระการตาครับ สวยงามเลยล่ะ กอนี่ โอ้ย เบิ่งนี่ แจ่มบ่พุ่นน่ะ โอ้ย เบิ่งนี่ กอนี่ครับ ยอดบ่ครับ สุดยอดจริงๆ นะครับ นี่ สุดยอดอีหลีครับ กอนี่ งามครับ บอกเลยว่างาม เพียงแต่มันจะห่างเนี่ยจักหน่อย คันบ่ห่างนี่ โอ้ย เอานี่บ่หมดได้ปลูกนะ ปลูกอ้อยไร่หนึ่งนี่ปลูกได้ 10 ไร่พุ้นครับ ปลูกได้เป็น 10 เด้ อ้อยไร่หนึ่ง ถ้าเฮ็ดดีๆ ก็สิปลูกนี่ครับ ปลูกมันนี่ล่ะนี่ นี่ ก็สิปลูกบาง ขุดมันออกนี่ล่ะ ก็สิขุดมันป่านี่ออกเนาะ ขุดมันป่านี่ออกก็สิปลูกอ้อย แต่ว่าก็ โอ้ย มันงาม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  สิเป็นตามีกำลังใจนะครับเนาะ มีกำลังใจสำหรับเกษตรกร ก็วิกฤตของคนของเพิ่นก็คืออ้อยขาวนะครับ ตอนนี้อ้อยขาว อ้อยตอสอง อ้อยตอสองมักสิเป็นอ้อยขาว อ้อยตอสองมักสิเป็นอ้อยขาว ขาวบักหลายเลยแหละครับ ขาวบักหลายเลย แต่ของผมนี่ก็บ่มีเนาะ บ่มีหลาย บ่มีอ้อยขาวหลายเนาะ บ่มีอ้อยขาวหลาย ก็ถือว่าได้การอยู่ เฮ็ดวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อยู่ ก็ใส่ปุ๋ยเอาเนาะ ใส่ปุ๋ย ต้นขาวก็บ่มีปานใด มันเป็นนำพันธุ์นะครับผมว่า มันเป็นนำพันธุ์ตอนเราเอาพันธุ์มาปลูก แต่ที่แรกๆ มันเอาอ้อย บางคนก็ไปจ้างเพิ่นตัดเนาะ ตัดโดยบ่ได้คัดพันธุ์เนาะ บ่ได้คัดพันธุ์อ้อย ว่ามันเป็นจั่งใด อ้อยขาว อ้อยบ่ขาว บ่ได้คัดพันธุ์ ก็เอามาปลูกเลย มันก็เลยเป็นอ้อยขาวนะครับเนาะ มันเป็นนำการคัดพันธุ์ คือการคัดสรรพันธุ์เนาะ การคัดสรรพันธุ์ พันธุ์อ้อยพันธุ์หยังนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้อ้อยเฮาขาว ผู้ลางคนก็ขาว ผู้ลางคนก็บ่ขาวคือว่าล่ะ นี่ นี่ โอ้ หม่องนี้ละมันงาม สุดยอดเลยครับ บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดมากเลย อีหลีครับ งามอีหลีหม่องนี้ โอ้ย หม่องนี้ ต้นบักนี้ สูงจริงๆ ครับ นี่แหละครับ เห็นบ่ เบิ่งดู งามบ่ครับ พู้นน่ะ ท่วมหัวผมแล้วนี่ เห็นบ่ ท่วมหัวผมแล้ว นะ กออ้อย ดูครับ โอ้โห นี่ครับ เห็นบ่ ท่วมหัวผมแล้วครับ นี่แหละครับ มาให้เบิ่งเนาะ วิถีชีวิตชาวไร่อ้อย เห็นบ่ครับ ถืกปุ๋ยกำลังขึ้นครับ กำลังขึ้น ฉีดยา ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ เสียหญ้าแล้ว ทีแรกก็เสียหญ้าแล้วก็มาฉีดยาฆ่าหญ้าอีกรอบสอง เป็นยาชีวภาพครับ เป็นยาที่บ่มีอีหยังเนาะ ยาที่บ่มีอัน เขาเอิ้นยาหยังก่อ ยาปลอดอีหยังดอก ยาของพืชอีหยังเนาะ เพิ่นเว้ากันอยู่ บ่เป็นยาที่มันเป็นอันโรคเนาะ บ่เป็นยาที่มันเป็นโรค บ่เป็นอันตรายต่อสัตว์ว่าซั่น เพิ่นว่า เป็นอันตรายต่อพืชว่าซั่น ที่ยาที่เฮาฉีดแล้วเนาะ ฉีดแล้ว นี่นะครับ เบิ่งดู งามบ่ครับ บอกได้คำเดียวว่าประทับใจครับนี่ บอกได้คำเดียวว่าประทับใจ งามเลย มีคนว่าอ้อยเจ้าเป็นโรคบ่ เป็นขาวบ่เนาะ ผมก็ให้เบิ่งนี่ล่ะ ให้เบิ่งว่ามันมีขาว มันก็ขาวอยู่ครับ นี่ ให้เบิ่งนะครับ มีขาวบ่ ขาวอยู่ครับ แต่ว่าบ่ถึงว่าหลายครับเนาะ แต่ว่าของผู้อื่นนี่ มันสิขาวแบบขาวคักเลยเหรอครับ ของคนอื่นเนาะ ของคนอื่นเพิ่นสิขาวบักคักเลย แต่ของผมนี่บ่ถือว่าขาวปานใด นี่ครับ กำลังขึ้นครับ กำลังซัดขึ้น ซัดขึ้น พอฮอดเวลาตัดมันก็สิน่าจะสูงอยู่ดอก น่าจะสูงท่วมหัวท่วมหยังอยู่ แล้วตัดนี่ ขนาดนี้ก็สูงแล้ว เห็นบ่ นี่ ท่วมหัวผมแล้วเนาะครับ นี่ ท่วมหัวผมแล้ว ท่วมหัวผมแล้วครับ เห็นบ่ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ